น่าตกใจขนาดครับ ตุ้มห่างๆ เหยื่ออาหารปลาดุก บ่คิดว่าสิถืกปานนี้พี่น้องผม อุ้ย โอ้ย เหี่ยก็มี อุ้ย ถือว่าผ่านนะครับ กุ้งโตสวยๆ งามๆ เลยนะครับพี่น้องผม พู้นน่ะ ปาด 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 น้ำปลาครับผม เต้นแล้ว เต้นแล้ว บักนาวครับ หักหวดลงไป พี่น้องเอ้ย มาแซ่บมานัวนำกันครับพี่น้องบัด ครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้อง บรรยากาศรอบยามมื้อเช้าๆ บ่เช้าปานใดดอก เอางัวออกล่ามแล้วนะครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องมายามมัน ตุ้มดักกุ้งนะครับพี่น้องผม มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่ามันสิถืกบ่ ใส่ไว้แต่วานแล้วนะครับพี่น้องผม พุ้นหลังหนึ่งครับผม อีกอยู่พู้นอีกหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่หลังหนึ่งอยู่เลาะๆ จานวูนี่แหละ นี่ครับ ลุ้นกันพี่น้อง หลังแรก จวด มีบ่ มีพอตัวบ่ อุ้ย มีแต่บักใหญ่ๆ ปาด พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปาด แน่นอนแท้วะ โอ้ย มีแต่กุ้งบักใหญ่ๆ ครับ ปาด ปลากระดีมาตัวหนึ่ง กุ้งแม่ม่านพร้อม เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง ไป ขออนุญาตยามหลังต่อไปครับ จัด จวด โอ้ พี่น้องผม อู้ ดากขาด อู้ <laughs> ตุ้มดากขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้นน่ะ ถืกหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันดากขาดนะครับ เอา ขออนุญาตยามให้มันแล้วนะครับพี่น้องผม จั่งไปเบิ่งผลการผลงานโดยรวมนะครับพี่น้อง พี่น้องผม น่าตกใจขนาดครับ ตุ้มห่างๆ เหยื่ออาหารปลาดุก บ่คิดว่าสิถืกปานนี้พี่น้องผม อุ้ย เดี๋ยว โอ้ย เหี่ยก็มี อุ้ย ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง ปลาบู่กับเขา อุ้ย แจ๋ว แจ๋ว ไปเทครับผม เอา จารย์วูไปใส่มาแล้ว ไปยามมาแล้ว ให้ <laughs> ผู้อยู่เถียงนาเป็นผู้เทนะครับพี่น้องผม เออ ฮะ แล้วนะ ได้กินเนาะผู้บาน เอา จั่งเบิ่งผลการผลงานบัดเทแล้วนะครับพี่น้องผม คือสิบ่ทันใจปานใดดอก โอ้ย เบิ่งโตกุ้งนะครับ โตใหญ่ๆ สวยๆ ใสๆ เลย ปาด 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 พี่น้องผม โอ้ย โตกุ้ง โตใหญ่นะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เบิ่งผลการผลงานเพิ่น อวยสวย อวยสวย พี่น้องเอ้ย ปาด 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 พุ้นน่ะ โอ้ย ครับพี่น้องผม พุ้นน่ะ ปาด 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 แจ๋วครับ แจ๋ว อู้ ออนซอนหลายนะครับพี่น้องผม กุ้งโตวันมันสิท่อนิ้วมือนี่พี่น้องเอ้ย ผ่านครับผ่าน ได้จัดเมนูครับผม มาครับพี่น้องครับ บาน จัดเมนูกันนะครับพี่น้องผม โอ้ย ผักเฮาหน่อยเฮาเหี่ยวนะครับพี่น้องผม <laughs> เบิ่งใบอันสะระแหน่ก็เหี่ยวๆ นะครับพี่น้อง ใบมะกรูด นาวครับผม เอา จัดเมนูกัน อู้ น้ำลายออกพี่น้องผม ขนาดบ่ทันกินก็ได้ นี่ครับ วัตถุดิบเฮา ดิบอีหลีนะครับพี่น้องผม เต้นพักๆ อยู่ อุ้ย สดๆ นี่ครับผม สดๆ เลยนะครับพี่น้อง สดๆ จากบ่อ โอ้ย มีหอดเชียงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอา กุ้งสดๆ เอา พี่น้องเหยียบบักหลายหนึ่งเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับยันกินบ่หมดพี่น้องเอ้ย เอา ผงนัวครับพี่น้องผมฟาดมันลงไป ผงนัวฟาดมันลงไป อุ้ย ดิดอุ้ย ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วห้วยลงไป เอ้ย เด็ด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  พริกป่นครับผม ป่นฟาดลงไป ใส่หลายมันเผ็ดแสบท้อง อย่าฝากเต็มนะ เอาปิดก็ปิดมาอยู่ น้ำปลาครับผม เต้นแล้วเต้นแล้ว บักนาวครับ หักหัวลงไป พี่น้องเอ้ย มาแซ่บมานัวนำกันครับพี่น้อง มันติเต้นหนีหมดก่อน เอา เต้นเป็นเต้นครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวห่อนๆครับผมอุ้ย อู้ อู้ ส่งจังหน่อย เอาพี่น้องเอาจัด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  เสีย ใบมะกรูดนี่กัดกับได้พี่น้อง โอ้ย เด็ดเด็ดสดสดมาแซ่บๆนำกันพี่น้องผม มีแต่บอกไงๆ มันเต้นออก <laughs> โอ้ย่างเด็ดครับผม ครับผม อู้ อู้ ผิดอย่างเดียวแต่หนวดมันปักพี่น้อง นอกนั้นโอ้ เข้าล็อกเลย โอ้ สุดยอดครับพี่น้องผม ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี่แหละ หลังจากบ่ได้พบกันได้พ้อกันหลายมื้อนะครับพี่น้องผม เอา ยังพบยังพ้อกันใหม่ครับ อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม ขอจัดการมันเบิดก่อน โอ้ย จับบ่อยู่มันเต้น